สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทางช่องปางณัฐพลนะครับผม มื้อนี้เราทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ ตอนนี้เป็นช่วงหัวหน้าน้อยออกร้องเพลงพอดีครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหัวหน้าน้อย ช่วงหัวหน้าน้อยออกพอดีครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง ไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับ อันนี้พี่น้องยายดอนนะครับ อันนี้ยายดอน เพิ่นสิออกไปช่วงหัวหน้าครับ เพิ่นสิออกไปกัดหัวหน้าครับพี่น้อง
กูจะใช้คำว่าการ์ด
เพิ่นกำลังสิออกไปต่อยกับหัวหน้านะครับผม
เออใช่แต่ว่าการ์ดเป็นให้เป็นคือฉันให้พูดไง
<laughs> เพิ่นสิออกไปต่อยหัวหน้านะครับ เบิ่งชุดเพิ่นพี่น้อง ชุดผู้ไทยนะครับผมสวยงาม
ผู้ไทยค่ะ ชุดผู้ไทยชุดนี้อ่าตัดตะปีกายนะคะได้รับการสนับสนุนจากได้รับความเมตตาจากจากอ่าคุณนี้นะคะคุณนี้นะคะเป็นคุณนี้ต่างประเทศเป็นเป็นคนพื้นเพอุดรนี่แหละค่ะเพิ่นแต่ความเมตตายายดอนเพิ่นตัดให้ชุดนี้นะคะ
เออครับผม เออ ครับ
อันนี้ชุดนี้จ้าโอเคครับพี่น้องเพลงกันจบแล้วนะคะพ่อกันนะคะ
ครับไปไปเบิ่งหัวหน้าน้อยครับ พี่น้องสิพาไปเบิ่งหัวหน้าน้อยครับ
ยายดอยว่าอย่างยายดอยยายก่อนขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหัวหน้าน้อย ออกไปกำลังร้องเพลงพอดีครับหัวหน้าน้อย พาไปเบิ่งช่วงหัวหน้าน้อยนะครับ นี่เป็นแผนกทีมขนนะครับ เพิ่นก็เก็บ เก็บขนเก็บหยังลงมาเนาะพี่น้องเนาะ แผนกทีมขนแผนกขนใดที่เก็บใส่แล้วแล้วก็เก็บลงไปครับพี่น้อง นี่พ่อหลอดพิธีกรรูปหล่อครับพิธีกรรูปหล่อจะออกไปช่วงหัวหน้าน้อยครับพี่น้อง ร่างการแห้งแล้วจะพาไปเบิ่งหัวหน้าน้อยครับ กำลังร้องเพลงครับพี่น้อง หัวหน้าน้อยใส่ชุดสีหยังน้อมื้อนี้เนาะอยู่ไสล่ะ อยู่ไสล่ะพี่น้อง ว่าใส่ชุดสีน้ำเงิน โอ้อยู่ไกลๆ ใส่ชุดสีน้ำเงินนะครับพี่น้องหัวหน้าน้อย ช่วงหัวหน้าน้อยครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณทุกเสียงปรบมือนะครับ
จบแล้วครับพี่น้องช่วงหัวหน้าน้อยจบลงพอดีครับ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ครับขอบคุณดอกไม้ทุกดอกนะครับผม ครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่มาเป็นกำลังแรงใจนะครับให้กับทีมงานศิลปินผู้ไทยในค่ำคืนนี้ครับผม
งานน้องๆแดนเซอร์ครับเต้นแล้วเรียบร้อยพี่น้องไป วนหัวหน้าน้อยอยู่พุ่นพี่น้อง
ผ่านไปครับสามผลงานเพลงครับสองผลงานเพลงแรกครับเป็นซิงเกิลผลงานเพลงใหม่ของมาครับผมก็คือเพลงคำสอนพ่อนะครับรางวัลพระเอกเบอร์สองนะครับจากไปประกาศของอาจารย์การกาลเวกนะครับฝากตอนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้แน่กันแล้วกันครับผม
เหตุการณ์ดีขนาดพ่อหลอดออกไปแล้ว
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับผมขอบคุณแฟนๆที่เป็นกำลังแรงใจแรงใจครับผมก่อนอื่น
เดี๋ยวจักหน่อยยายดอนก็สิออกมาเด้อครับพี่น้อง
ครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระพระสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกองค์ครับที่
คนหลายหลายมื้อนี้พี่น้องอุดรธานี ให้ความ เมตตา ให้ความอุ่นหนาฝาคั่งอย่างเป็น
เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับ ทีมงานศิลปินผู้ไทย
กันเองครับพี่น้องหลายมื้อนี้พี่น้องอุดรหลายแรง
ลงหลักปักเวทีเปิดทำการแสดงมื้อนี้ครับผมขอบคุณพี่น้องชาวดงอุดมพี่น้องจากไกลจากไกลแฟนๆจากหลายๆสถานที่ครับผมที่ยังให้ความหักความแพงกับทีมงานศิลปินผู้ไทย
อำเภอเมืองอุดรธานีครับมื้อนี้
ครับ
นานทีปีครั้งเราจะได้มีโอกาสเดินทางมาเปิดทำการแสดงฝากทุกๆการแสดงไว้ในความรักความเมตตาของพี่น้องชาวดงอุดมพี่น้องชาวอุดรธานีแฟนๆจากหลายหม่องหลายบอน
ยายดอนเพิ่นสิออกทางไหนออกทางพุ่นหรือออกทางพี่พี่น้องทางไปเบิ่ง
ครับผมฝากในเด้อฝากผู้นำทีมงานมาร์ควงศิลป์ศิลปินผู้ไทยปีนี้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารงานดูแลการแสดงครับกับพี่กับน้องเพื่อสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานพี่น้องมีงานมีการจากใดทีมงานชุดนี้ส่งโปรดในงานในการติดต่อได้หม่องไหนแน่
จักหน่อยยายดอนก็สิออกไปต่อยออกไปลำภูไท
ครับผมพี่น้องมีงานมีการนะครับสามารถไปหามาจ้างนะครับในที่อำเภอคำม่วงครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหรือว่าพี่น้องสิติดต่อที่เบอร์โทรนะครับ
พู้นยายดอนอยู่พุ่นย่างอยู่พุ่นพี่น้องพุ่น กำลังสิขึ้นเพิ่นสิไปขึ้นทางพุ่นมั้งหรือไปขึ้นทางไหนพี่น้อง
ศูนย์แปดเจ็ดสองสองเก้าเก้าสามเก้าหกครับติดต่อคุณพ่อพี่รุ่งโดยตรงนะครับหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางครับก็คือทางเพจของศิลปินผู้ไทยครับพี่น้องสามารถทักแชทมาได้เลยนะครับแต่ที่นี่ทีมงานแอดมินค่อยตอบครับผม
กำลังส่องกระจกอยู่ เห็นแต่หัว
ครับผมพี่น้องมีเบอร์โทรแล้วที่นี่สมมติว่าพี่น้องกำลังเตรียมงานเตรียมการครับอยากนำพี่น้ำน้องข้าวพี่ข้าวน้องครับบอกไปสิมีเวลาติดต่อให้ทีมงาน
ครับ ครับ
มาอำนวยความสะดวกกับพี่กับน้องอยู่ทั้งบ้านเฮานี่ก็ได้เด้อ
แมนครับผม
ครับผมยินดีต้อนรับยินดีรับใช้แฟนๆครับผมตราบใดที่แฟนๆนั่งให้ความหักตราบใดที่แฟนๆนั่งให้ความแพงกับมาร์ควงศิลป์ศิลปินผู้ไทยวีระพงษ์วงศิลป์กราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งที่พี่น้องบ่ลืมอีกหนึ่งศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานเพื่อพี่เพื่อน้องศิลปินจะยืนหยัดอยู่ได้แรงใจแรงใจจากแฟนๆครับผมเอาให้หัวหน้ามาร์คฝากผลงานัการแสดงด้านหน้าเวทีปีนี้ไปครับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ